สวัสดีครับเพื่อนๆครับโรงเรือนของครูวันนี้สร้างมาเกือบ1ปีแล้วนะครับมีเพื่อนๆหลายท่านที่สนใจแล้วก็บางท่านก็ด้วยความเป็นห่วงว่าสภาพของโรงเรือนจะทนต่อความร้อนทนต่อแรงลมได้หรือไม่นะครับวันนี้ครูจะมาอัปเดตให้ดูว่า1ปีที่ผ่านมาเขามีสภาพเป็นอย่างไรแล้วก็ พี่น้องที่สนใจจะนำไปทำควรจะปรับปรุงหรือพัฒนาจากรูปแบบที่ครูแนะนำไว้อย่างไรครับ นี่นะครับจากปัญหาที่1ก็คือช่วงระยะ แต่ละโครงมันห่างเกินตรงนี้ครูห่างประมาณ1เมตรมันก็เลยทำให้ช่วงนี้ ตกท้องช้างเวลามีฝนน้ำจะลงมาขังตรงแหล่งนี้นะครับครูต้องเอาไม้ไผ่มาค้ำไว้มาดามเอาไว้เพื่อให้แต่ละช่วงนั้นมีความถี่ในการรับน้ำมากขึ้นน้ำจะได้ไหลลงไปนะครับอีกส่วนหนึ่งของปัญหาก็คือนี่ครับระยะของโครงมันห่างเกินช่วงนี้มันก็เลยตกท้องช้างเห็นไหมครับนี่คือเหตุเกิดจากความร้อนนะครับซึ่งมันจะหย่อนลงมานะครับนี่คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งถ้าจะแก้ก็คือเติมโครงอีกเส้นหนึ่งตรงแนวนี้นะครับ นี่คือปัญหาที่2ส่วนอื่นๆของครูตอนนี้ที่เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการขังของน้ำภายในก็คือความกว้างของโรงเรือนมันกว้างเกินไปนิดนึงนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราจะยกส่วนนี้สูงขึ้นเนี่ยน้ำที่จะขังอยู่บนหลังคามันก็จะมีการไหลออกไปทางด้านข้างได้มากขึ้นดังนั้นการปรับปรุงครั้งต่อไปก็คือความกว้างของโรงเรือนเนี่ยน่าที่จะแคบกว่านี้เห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่จะต้องแก้ไขเร่งด่วนเลยมาดูตรงนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเห็นอะไรไหมครับ ไม้ไผ่ที่ครูเอามาลอง รับน้ำหนักเนี่ยมันผุแล้วก็มันก็หักตรงนี้คือยังไม่ร่วงลงมาสักทีเดียวแต่ก็คิดว่าอีกไม่นานร่วงแน่วันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องตรงนี้ก่อนเลยนะครับคือเรื่องของการรับน้ำหนักของดินที่อยู่ในกระบะนี้นะครับครูจะทำอย่างไรมาดูกันครับตอนนี้รื้อกันอีกหลายหนับเลยนะต้องเอาของออกให้หมดก่อนแล้วครับตอนนี้เราก็เคลียร์ของออกจากกระบะแล้วยังเหลือแต่ดินเดี๋ยวขั้นต่อไปก็จะตักดินออกก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหก็จะเสร็จเหนื่อยเลยครับ หมดแล้ว นี่กองพะเนินเทินเทอร์เลยอยู่ในกระบะผสมปูน ขั้นต่อไปทำยังไง ขั้นต่อไปครูก็จะเอาไม้ที่รองกระบะเนี่ยออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นวัสดุ ชุดใหม่นะครับซึ่งน่าจะคงทนถาวรแล้วทีนี้ เอาที่ถาวรไปเลยไม่งั้นปีหนึ่งก็ต้องมาเปลี่ยนกันทีนึงเหนื่อยเลยนะครับโอเคไปดูกันต่อ และนี่เลยครับ เราจะใช้กระเบื้องเป็น แทนไม้ไผ่นะครับซึ่งกระเบื้องมีความกว้างในแต่ละแผ่นเนี่ยอยู่ที่50เซนนะครับ ถ้าทับกันก็จะหายไป5เซนจะเหลือแค่45เซน ดังนั้นเนื่องจากว่างานนี้มันเป็นงานซ่อมนะครับเราจึงกำหนดค่าอะไรไม่ได้เราต้องวัดตามหน้างาน ความกว้างของกระบะอยู่ที่67เซนนะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดกระเบื้องตามนี้ ดังนั้นเนี่ยวางแนวยาวถ้าเอาตามกระเบื้องแล้วความกว้างมันอยู่ที่45เซนมันขาดไปอีกตั้งเยอะดังนั้นก็ต้องวางแนวขวางนะครับถึงจะคุ้มค่ากว่าผมก็เลยซื้อกระเบื้องขนาดความยาว1.50 เมตรนะครับมาใช้ แล้วก็เอามาทำการวัดแล้วก็ตัดกันเลย67เซน เพื่อนๆที่จะตัดกระเบื้องนะครับถ้าไม่มีตัวลูกหมูแบบนี้ก็ใช้เลื่อยลันดาตัดของครูมีครูก็ใช้ไปนะของใครไม่มีก็มีเลื่อยลันดาหรือใบเลื่อยตัดเหล็กก็ได้ง่ายๆแต่ว่าอาจจะเจ็บมือสักนิดนึงนะครับก็หาอะไรรองไว้อ่ะมาเริ่มกันเลย สอดไป อันที่3เรียบร้อย ทีนี้ก็ จัดกระบะให้เป็นระเบียบ สักนิดนึงมันก็จะมีลอนๆอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วเราก็เอาดินมาใส่ได้เลย พร้อมปลูกได้เลยนะครับเพราะว่าดินเก่านั้นยังไม่ได้ทำอะไร บังเอิญต้องรอเวลาแก้ไขก่อน เรียบร้อยนะทีนี้ก็ในขั้นตักดินใส่ได้เลยนะครับง่ายๆแล้ว อ่ะ โอเค ก็ในส่วนของข้อผิดพลาดนะครับก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆดูเพื่อเพื่อนๆจะได้ข้อสรุปครับในการแก้ไข ตอนนั้นที่ใช้ไม้ไผ่ก็ด้วยเห็นกันด้วยความที่ว่ามันมีของอยู่ก็เลยใช้ไปก่อน ก็คิดว่ามันจะอายุได้สัก2 ปีที่ไหนได้ มันโดนน้ำอยู่ตลอดครับมันก็เลย ผุเร็วนะครับผุเร็วกว่าที่คิดไปนิดนึง <coughs> พอแล้ว เหนื่อยหมดแรงแล้ว ครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับมีข้อมูลที่แก้ไขข้อบกพร่องเราก็เอามาบอกกันนะครับไม่มีการอุบไม่มีการโลกสวยนะอันไหนมันไม่ดีก็มาบอกกันเพื่อให้เพื่อนๆได้ปรับปรุงและประยุกต์ใช้ได้เหมาะสมนะครับสำหรับโรงเรือนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับคลิปต่อไปนั้นครูจะพาเพื่อนๆมายกโครงสร้างให้สูงขึ้นยกอย่างไรก็คงจะต้องไปปรับแก้ฝั่งนู้นก่อนแล้วถึงจะยกได้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูการสร้างโรงเรือนในช่วงแรกนะครับครูแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับให้ไปสู่เพื่อนๆญาติพี่น้องของท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ